สวัสดีนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับช่องต้นสมภพนะครับ คลิปนี้มีโอกาสดีมีปัญหาอยู่ต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีนะครับ โอกาสนี้จะหายากนะครับ ทุเรียนที่หลาย ๆ คน ทุเรียนที่หลายๆคนปลูกแล้วเจริญเติบโตไม่ดีเนี่ยสาเหตุเพราะว่าปลูกแล้วนะครับ ป้องกันแมลงไม่ได้นะครับ แต่โดยฟาร์มของต้นสมภพเนี่ยผม ใช้ยาที่ค่อนข้างแม่นยำเนาะแล้วผมมีจำหน่ายด้วย 1 ชุด 1,895 บาท มียา 4 ตัวใช้วนไปเนาะนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง ใบเสียยอดไม้กวาดเลยนะครับ ก็พอไม่มีปัญหาปั๊บไอการที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆแบบเห็นจะๆเนี่ยมันก็ทำไม่ได้เนาะส่วนใหญ่มันก็จะเกิด ส่วนใหญ่มันมีแต่แบบที่มันสมบูรณ์อะมันลักษณะแบบนี้ แต่เผอิญว่าต้นนี้มันมีปัญหาอย่างนี้นะครับ คือมีปัญหาเรื่องหนอนระบาดนะครับ แต่ทั้งแปลงเนี่ยเป็นอยู่ 2 ต้นนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะในแปลงนี้มี 300 ต้นเป็น 2 ต้นไม่ซีเรียสนะผมไม่ต้องให้ความสำคัญกับมัน แต่ว่าพอเราละเลยปั๊บมันระบาดปั๊บเนี่ยมันกินจากยอดลงมานะเพื่อนนะแหว่งไปหมดทั้งต้นนะครับ เหตุเกิด สิ่งที่จะตามมาก็คือ จะเกิดยอดไม้กวาดนะครับ แต่ปัญหาคือถ้าเกิดแล้ว ฟื้นได้เร็วก็ไม่มีปัญหา ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะพามาให้เพื่อนๆได้ดู เห็นชัดๆกับตาว่าต้นที่สมบูรณ์เวลาที่แตกยอดกับต้นที่มีปัญหา ไม่มีใบแม่เลี้ยง แล้วแตกยอดมันจะเป็นยังไงอ่ะเพื่อนๆดูนะครับต้นนี้คือทุเรียนอายุราวๆสักเกือบ2 ปีเนาะนะครับนี่ เกือบ2 ปีแต่มีปัญหาคือเพื่อนจะสังเกตยอดด้านบนมันจะเป็นเรียวๆเล็กๆชี้ๆๆถ้ามองแบบเร็วๆมันจะเหมือนยอดไม้กวาดเนาะแดงๆนะครับเหมือนไอ้พวก ที่เป็นยอดเป็นปลายกิ่งแห้งนะครับแต่นะครับมันไม่ใช่ถ้าเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใกล้ๆก่อนหนึ่งเพื่อนๆดูการเติบโตก่อนนะครับดูภาพรวมก่อนนี่นะครับแต่ผมออกตัวไว้นิดนึงนะครับคลิปผมเพื่อนๆจะฟังยากนิดนึงแต่ถ้าเพื่อนๆทำความเข้าใจและคิดตามวิเคราะห์ตามจะได้ประโยชน์อย่างมากนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของวงจรชีวิตเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน สิ่งที่เพื่อนจะเห็นคือ การแตกยอดที่แตกทุกยอดแต่ยอดสั้นยอดเล็กเป็นเมล็ดข้าวฝอยๆนะครับ เพื่อนดูนะครับนี่ค่อยๆเจาะเข้าไปเนาะ อันเนี้ยเห็นไหมปลายกิ่งแห้งเห็นไหมนี่ปลายอันนี้คือเห็นไหมนี่อ่ะออกมาได้เลย อันนี้คือยอดใหม่ที่แตกออกมานะครับ แต่เป็นยอดที่นะครับ เนี่ยเป็นฝอยๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่มีใบคู่ตรงนิ้วชี้เนี่ยปกติคู่มันต้องมีใบคู่เลี้ยงนะครับ อ่ะมองข้างล่างจะไม่ชัดเจน เพราะว่ายอดไม้ฝาดมาเกิดด้านบนเพื่อนมองส่งไปเห็นไหม มันจะฝอยๆแปลกๆเนาะ เป็นฝอยๆฝอยๆแต่ทุกยอดนะครับจะมีปลายหมดเลยเดี๋ยวเราจะเก็บใบเนี่ยเป็นใบหนึ่ง ของชุดใหม่อันนี้ เพื่อนจำภาพตรงนี้ไว้เนาะเห็นข้างด้านบนไหมถ้าสมมตินะครับไอ้ฝอยๆแตะออกมาแล้วเสียหายเนี่ย ต้นนี้จะเป็นยอดไม้กวาดทั้งหมดนะครับเหตุการณ์ยอดไม้ฝาดมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหมปลาล่อมปลาแลมเต็มต้นนี่แต่ปัญหาคือ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อมันเกิดปัญหาแล้วเกิดเสียไปแล้วใบเสียจากหนอน1ชุดหนอนเวลาที่มันมาคือมันบินมาปั๊บมันจะกินเป็นต้นๆไล่ไปตามต้นเนาะ กินพอฝนตกปั๊บมันก็จะมากินน้ำฝนหรือกินอะไรผมไม่รู้แต่ ผีเสื้อ มักจะทำให้เกิดหนอนและผีเสื้อมักมาหลังฝนตกนะครับพฤติกรรมของมันคือมันบินมาละเจอว่าอันเนี้ยมีใบอ่อน สมควรแก่ที่เขาจะวางไข่ไว้ให้ลูกเขากินใบอ่อนแล้วแพร่พันธุ์ต่อไปเขาก็จะไข่ไว้ปุ๊บไข่ตัวนี้เสร็จก็ไปละไข่ตัวนู้นต่อเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอหนอนเนี่ยมันจะเจอเรียงกัน1 2 3 4แค่นั้นแบบนั้นเป็นต้นเนาะนะครับทั้งแปลงเจออยู่2ต้นในบริเวณนี้ติดกันนะครับสรุปก็คือมีไข่หนอนอยู่ข้างบนเสร็จแล้วพอมันแตกตัวมันก็แตกลงมาข้างล่าง อย่างนี้อย่างนี้มันจึงมีปัญหาบริเวณด้านนี้แต่ด้านล่างใบเต็มเพื่อนเห็นไหมสังเกตเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเป็นปัญหาด้านบนเนี่ย แหว่งไปหมดนะครับทีนี้แหว่งปั๊บสิ่งที่เราทำคือผมก็ใช้ยาตามเดิมไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรนะครับหนอนก็ตายไปหมดรอบไปทีนี้เมื่ออากาศฝนสลับแดดใบแตกออกมาตอนนี้ทุเรียนแปลงนี้แตกใบทั้งหมดนะครับ ต้นนู้นก็แตกใบนะครับแต่แตกในภาวะปกติเดี๋ยวเพื่อนๆดูมันต่างกันยังไงก่อนอื่นจดจำ ฟาร์มเม็ดฝอยข้างบนไว้ก่อนดูนะครับเห็นไหม มองเหมือนยอดไม้กวาดเนาะไม้กวาดฝอยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นใกล้ๆกันต้นอายุน้อยนะครับที่แตกใบ อยู่ติดกันเลยเนี่ยนี่เห็นไหมแต่ไม่โดนหนอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อนดูการแตกใบนะเวลาเขาแตกเขาจะแตกยาวยอดยาวนะครับอันนี้คือภาวะของความสมบูรณ์และมีใบแม่เลี้ยงต้นนี้แตกเป็นฝอยเพราะไม่มีใบแม่เลี้ยงเพราะรอบที่แล้วมันเสียหายไปไงเพื่อนพลังงานมันหายไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน อันนี้จำยอดฝอยๆอย่างนี้ไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นนี้อายุ11เดือนนะครับ ดูนะครับ หรือต้นนี้ก็ได้อยู่ในแปลงเดียวอ่ะต้นนี้ก็ได้อ่ะขี้เกียจเดิน อ่ะเพื่อนดูนะครับ ต้นนี้คืออายุ11เดือนเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูยอด นี่นะครับ นี่คือทุเรียนอายุ11เดือนเห็นไหมการเติบโตดีฝ่าแปลงนู้นเนาะอยู่ติดกันแท้ๆอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูยอดกันยอดเมื่อกี้ฝอยนะครับแต่ยอดอันนี้นะครับ แตกทีหนึ่งแตกเป็นไม้บรรทัด เพราะอะไรเพราะว่าใบเขาไม่เสียจากรอบที่แล้วเพื่อนๆนี่คือสิ่งที่ผมแนะนำทุกคนอยู่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตดีคือรอบใบเนาะเพื่อนดูเขาแตกเห็นไหม เนี่ยใบที่แตกโดยมีฐานชั้นใบมันจะแตกออกมาแบบนี้ มองตรงนี้ไม่ชัดใช่ไหมอ่ะเพื่อนดู ข้างบนนะครับเมื่อกี้มันยอดไม้ฝัดฝอยๆใช่ไหม ดูการแตกทีนึงเป็นศอกนะครับ30เซนมีเนี่ยแตกตรงนี้ไปเห็นไหมเนี่ยตรงนี้เลยนะแล้วขึ้นไปเนี่ย หนึ่งใบบรรทัด นี่คือการแตกนะครับแล้วถามว่าทุเรียนต้นสมภพไม่โตเร็วได้ไงเพื่อนดูนี่เห็นไหมเวลาที่มีใบเลี้ยงคู่มีใบคู่เลี้ยงเนี่ย ใบตรงนี้โป้งผมเนี่ยเห็นไหมมันไม่เสียไปแต่ต้นนู้นไอใบตรงนี้โป้งเนี่ยมันหายไปนะครับเวลาที่แตกมันจะแตกออกมาเป็นฝอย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  ล็อตนี้นะครับสำหรับต้นนู้นที่เสียหายจากหนอนรอบที่แล้วนะครับ แตกใบจะไม่ยาวไม่ใหญ่ เห็นไหมผมเคยพูดบ่อยที่สุดเลยนะครับเรื่องรอบใบนะครับรอบใบไม่ได้3ชั้นแล้วนะครับเพราะชั้นก่อนหน้านี้มันหายไปเขาจึงสะดุดเขาจึงชะงัก นะครับ วิธีแก้คือ เสียแล้วเสียไปนะครับทำรอบใหม่ให้ดีนะครับแต่รอบใหม่ก็จะทำยากเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีของเก่าคอยเลี้ยง แต่อันนี้ ทำง่ายกว่า แตกดีกว่านะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกัน นี่นะครับ อันนี้วิธีการทำงานคือเติมธาตุอาหารเข้าไปนะครับธาตุอาหารตัวที่ผมจำหน่ายอยู่เนาะ3ตัวนะครับ อ่ะ แล้วก็ใช้ยาป้องกันแมลงที่แม่นยำนะครับใช้ยาคู่ที่1ของชุดยานะครับหรือถ้าเพื่อนๆหาใช้เองก็แนะนำป้องกันเพลี้ยจักจั่นเป็นหลักคือใบฝอยที่แตกออกมาอย่าให้เสียหายโดยเด็ดขาดนะครับป้องกันเพลี้ยจักจั่นนะครับ ถ้าใบออกมาดีแล้วเสร็จปั๊บใบเริ่มกลางเราก็ใช้ยาชุดที่2ใน ชุดยาที่ผมจัดให้นะครับก็คือป้องกันเพลี้ยไฟบวกหนอนนะครับเมื่อครบปั๊บใบพวกนี้แก่ก็จะเป็นใบเล็กๆเป็นฐานของชั้นใบต่อไปแล้วมันจะเข้ารอบการทำงานภายในภาวะปกติเพื่อนพอมองภาพออกเนาะแต่นะครับเรานึกจินตนาการไปสมมติไอ้ฝอยที่เราเห็นเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมชูขึ้นไปดู ด้านบน รอบแรกเสียไปแล้วนะครับ มันจึงเกิดเหมือนยอดไม้ฝาดเนาะ ฝอยแตกออกมาปั๊บ เราป้องกันแมลงไม่แม่นอีกเสียอีกเพื่อนๆจะเกิดอะไรขึ้นครับ เนี่ยเพื่อนดูเนาะไม่มีฝอยเสียหายเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องจัดยาแล้วต้องอย่าปล่อยไว้นานเพราะไม่งั้นเดี๋ยวแมลงจะมานะครับณตอนนี้คือจังหวะที่พ่นยาได้ดีที่สุดนะครับพ่นยาป้องกันเพลี้ยจักจั่นเนาะนะครับแต่ถ้าใช้ยาของต้นสมภพก็ใช้ยาคู่แรก นะครับให้ความสำคัญกับมันนิดนึงนะครับต้นนี้ต้นไหนที่เสียหายให้ความสำคัญกับมันนิดนึงนะครับทั้งแปลงเนี่ยมี 300 ต้นโดนหนอนอยู่2ต้นอ่ะปล่อยมันไปนะครับเราก็มาฟื้นเอา ดูความฝอยของมันเนาะเนี่ยทุกปลายยอดปลายกิ่งแตกออกมาก็ไม่ยาวหรอกเพื่อนๆดูนะ เห็นไหมมันฝอยๆจ่อยๆเนี่ยมันสั้นเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมมีมือเดียวเพื่อนๆดูนะเนี่ยนิ้วชี้ผมเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ไอ้ นิ้วโป้งก็บีบใบเก่าอยู่เนี่ยใบใหม่แตกออกมาแค่นี้เห็นไหมเลยทำไมมันเล็กเพราะว่าพลังงานอ่ะมันเสียไปจากการแตกรอบที่แล้วแตกออกมาหวังว่าจะเอาเป็นฐานของ เป็นใบรุ่นใหม่ในการเลี้ยงต้นเอาดันเสียเพราะหนอนพลังหายไปครึ่งละรอบนี้ก็แตกออกมาอีกก็พลังเหลือครึ่งเดียวเพื่อนมันจึงเล็กจึงสั้นกว่าเขา นี่คือวิธีการทำรอบใบทุเรียน วิธีการนะครับอย่างที่บอก ทำอันเนี้ยมันจะเล็กก็ช่างมัน ขอให้เก็บอย่าให้เสียให้เป็นฐานของชั้นใบหนึ่งเดี๋ยวใบหน้ากลับมาเข้าสู่ภาวะปกติ อ่ะทีนี้ในแถวเดียวกันเลยนะเพื่อนนะ เราไปดูต้นที่ไม่เสียหายกันเพิ่งแตกใบออกมาใกล้กันเลยต้นนี้ก็แตก แต่ยังไม่กลางเนาะก็มองยากเพื่อนดูต้นนี้ เนี่ย แปลงเดียวกันปลูกจากแถวเดียวกันเลย นี่คือภาวะการแตกใบของทุเรียนในภาวะปกตินะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราโฟกัสเข้าไปเลยเพื่อดูวิธีการแตกของเขานะครับ ถ้าเขาแตกโดยที่ไม่เสียดูแตกทีนึง10-20 เซนมีเนี่ยตั้งแต่นิ้วโป้งผมลงมาถึงปลายยอดเนี่ยตั้งแต่นิ้วโป้งเนี่ย นิ้วโป้งนี้นะครับเพื่อนๆดูนะ นี่คือใบชุดใหม่เนี่ย เห็นไหม เนี่ยนิ้วโป้งมาเนี่ยไล่มาตื้อเห็นไหมความยาวแล้วทุกปลายยอดปลายกิ่งยาวทั้งหมดเนี่ยดู ความยาวความเยอะแตกต่างกันไหมครับดูยอดข้างบนเห็นไหมแตกต่างกันไหม แตกต่างกันมากนะครับแล้วปลายยอดก็ไม่เป็นเม็ดข้าวมันเป็นบัวปทุมคือมันใหญ่กว่ามันพร้อมที่จะขยายตัวกว่าเนี่ย แค่คุณเก็บใบผิดไปแค่รอบเดียวเอง การแตกใบต่างกันแบบ สุดขั้วเลยอ่ะแล้วเพื่อนคิดดูว่าเดี๋ยวอีก15วันไอ้ใบชุดนี้มันจะกลางอลังการแค่ไหน ดูเนาะนี่เห็นไหมเห็นความแตกต่าง ดูนะครับนี่ ดูให้ดี อ่ะตัวนี้อ่ะแถวเดียวกันนะครับ แถวเดียวกัน อ่ะมาดูต้นนี้อันนี้ก็คือใบอายุที่เยอะฝ่าเมื่อกี้เริ่มเต็ม เห็นไหม ดูวิธีการแตกใบของ ทุเรียนที่ใบไม่เสียในรอบที่ผ่านมา เห็นไหมอลังการไหมดูข้างบนแตกเป็นฉัตรเรียงกันเลยเห็นไหมตื้อขึ้นไปเป็นก้างปลานะครับ นี่คือภาวะการทำทุเรียนในภาวะปกติของแปลงต้นสมภพเนาะเก็บใบ3ชั้นเรื่อยๆนะครับอ่ะย้อนกลับไปดู เพื่อทบทวนนะครับหาดูยากนะผมก็ไม่ค่อยเกิดหรอกนานๆเกิดทิ้งนะครับนานๆเกิดทิ้งก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูทุกปลายยอดปลายกิ่งคุณภาพดีหมดนะครับนี่เห็นไหม นี่ ใหญ่พร้อมที่จะยืดพร้อมที่จะยาวเนาะมันจะไม่โตเร็วได้ไงล่ะนะครับทุเรียนนะครับแต่นะครับแปลงไหนนะครับอ่ะจินตนาการนะครับแปลงต้นสมภพเก็บใบได้อย่างนี้ทุกรอบมันก็พุ่งก็ยาวพุ่งก็ยาวอ่ะพอ11เดือนท่วมหัว30ปีได้ลูกแต่แปลงของคนโดยทั่วไปนะครับทำยังไงออกมายอดฝอยยอดเล็กยอดกุดใบแห้งเพราะอะไรเพราะเป็นแบบนี้ไงเพื่อน เนี่ยเป็นบ่อยๆอ่ะ อันเนี้ยเมื่อก่อนก็แบบนั้นนะครับแต่อันเนี้ยใบเสียแค่รอบเดียวเพื่อนเห็นสภาพมันไหม ใบอันนี้คือใบเสียแค่รอบเดียวนะ นี่ดูนะดูสภาพมันดิ แล้วถ้ารอบนี้นะครับออกมาเสียอีกเกิดอะไรขึ้นมันจะโทรมลงกว่านี้พอสมควรเลยแต่ข้างหลังนู่นเขาพุ่งแล้ว เนี่ยความแตกต่างแค่นี้เองเพื่อนรอบใบสำคัญที่สุด เนี่ยคือสิ่งที่ต้นสมภพพูดเสมอๆแต่ไม่มีโอกาสได้พาดูเนาะนะครับสิ่งที่ผมเคยพูดอยู่ในคลิปอยู่โดยตลอดนะครับสำหรับทุเรียนเล็ก ทุเรียนปลูกใหม่นะครับใดๆคือรอบใบใบ1ใบ2ใบ3นะครับเมื่อใบ4แตกออกมาใบ1ร่วงไปทั้งต้นมี3ชั้นใบวนกันไปนะครับต้นนี้ก็เริ่มชะงักแล้วเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าใบที่มันออกมารอบที่แล้วมันเสียไปจากหนอนนะครับใบนี้ก็ออกมาก็จะไม่ใช่3ชั้นแล้วอาจจะ2ครึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ย่อมสมบูรณ์น้อยกว่าต้นที่เขามี3ชั้นใบ หลักการง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น ผลิตภัณฑ์ที่ต้นสมภพจำหน่ายคืออะไร คือสิ่งที่ผมใช้อยู่โดยตลอดยาป้องกันแมลง4ตัว1ชุด 1,895 บาทใช้4ตัววนไปโดยไม่ต้องไปร้านยาอีกเลยก็จะครอบคลุม ระยะใบทุกระยะของ ใบทุเรียนเนาะ ครอบคลุมแมลงเพราะว่าใบแต่ละระยะมีแมลงทำลายคนละตัวนะครับจากนั้นมีธาตุอาหารอยู่3ตัวนะครับมีหน้าที่อะไร กระตุ้นการแตกใบและส่งเสริมธาตุอาหารส่วนที่ขาดก็มีธาตุรองมีไซโตไคนินมีไคโตซานแบบนี้เนาะนะครับเป็นสูตรที่ผมใช้และทดลองมาอยู่โดยตลอดทุเรียนผมมีราวๆสัก 600-700 ต้นก็ ใช้อยู่เท่านี้เลยเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะคุยให้ฟังคือเกษตรกรไทยมีพฤติกรรมแปลกๆนะครับคำว่าแปลกคือเราชอบเปลี่ยนยาไปเรื่อยนะครับทำไมถึงเปลี่ยนผมงงนะครับถ้าเราทำธุรกิจ ประเภทอื่นๆสมมติเราทำร้านอาหารนะครับ เราจะต้องเลือกเราไปตลาดเนี่ยมีร้านขายหมูเยอะแยะนะครับแต่เราต้องเลือกร้านขายหมูที่เราเชื่อถือได้นะครับที่คุยกันรู้เรื่องนะครับคุณภาพดีไม่ใช่ว่าซื้อวันนี้ได้เกรด A ซื้อวันมะรืนได้เกรด C ซื้อมาเรื่องได้เกรด B โอ้โหเราก็วุ่นวายกับเรื่องพวกนี้เนาะเราต้องเชื่อใจซัพพลายเออร์เราก็จะใช้อยู่เจ้าเดิมๆแล้วก็ เอาเวลาของเราอะไปพัฒนาเรื่องการหาลูกค้าเรื่องรสชาติอย่างนี้เป็นต้นเนาะมันไม่มีใครนะครับที่ทำร้านอาหารแบบเป็นหลัก10 ปีหรือร้านอาหารใหญ่ๆอะจะมาเดินแล้วก็เลือกวันนี้ใช้หมูร้าน A วันนู้นใช้หมูร้าน B วันนี้ใช้หมูร้าน C ไม่มีนะครับแต่มือสมัครเล่นคือทำแบบนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นมืออาชีพด้านร้านอาหารเขาจะมีร้านประจำโทรกลิ้งเพราะเขารู้คุณภาพรู้มือกันอยู่แล้วเหมือนกันเพื่อนแปลกมากเกษตรกรไทยของเรานะครับ 90% ชอบเปลี่ยนปุ๋ยเปลี่ยนยานะครับ ปีที่แล้วทำดีมากเลยใช้ปุ๋ย ABC แต่ทำไมปีนี้เอ้ามีปุ๋ยน้ำใหม่มานำเสนออยากลองอีกแล้วเพื่ออะไรครับผมไม่เข้าใจนะครับแต่ต้นสมภพไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมใช้ปุ๋ยใช้ยาอยู่4ชนิด4ชื่อสามัญใช้แบบนี้มา หลายปีแล้วนะครับแล้วไม่เคยเปลี่ยนเลยวนไปตามหลักวิชาการนะครับไอ้4เนี่ยไม่ใช่ฉีดพร้อมกันนะฉีดทีละตัวแต่วนไปนะครับธาตุอาหารใช้อยู่3ตัว ไม่เคยเปลี่ยนใดๆเลยนะครับในการทำใบนะถ้าทำลูกเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคนละแบบกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆคือเพื่อนๆอย่าเปลี่ยนปุ๋ยเปลี่ยนยาบ่อยนะครับถ้าหลายๆคนมีปุ๋ยมียาที่ตัวเองใช้อยู่แล้วใช้ได้ดี คุณก็ไม่ต้องมาใช้ของต้นสมภพหรอกเพื่อนๆก็ใช้เหมือนเดิมทุเรียนเล็กไม่มีอะไรนะครับปลูก4ปีนี่ เหมือนกันเลยครับทำใบอย่างเดียวสมมติเพื่อนปลูกทุเรียนเล็กปีแรกโตดีโตแบบไหนอ่ะเพื่อนดู11 เดือนของผม นี่คลิปนี้ยาวนะครับ ใช้ Action Camera ไม่ค่อยได้ใช้ Action Camera ถ่ายเนาะนะครับพอดีโทรศัพท์มีปัญหาอ่ะเพื่อนดู11 เดือนของผมการเติบโตแบบนี้ สมมติเพื่อนๆใช้ปุ๋ยยาของตัวเองนะครับแล้วทุเรียนโตแบบนี้11 เดือนอะ ตั้งแต่11 เดือนไปถึงปีที่จะเอาผลผลิตอะเพื่อนๆใช้ปุ๋ยยาตัวเดิมไม่ต้องทำอะไรมากกว่าเดิมเลยเพราะว่า กระบวนการการทำทุเรียนเล็กตั้งแต่ปลูกถึง4 ปีคือการทำใบอย่างเดียวนะครับทำรอบใบเพียงเท่านั้นเลยนะครับไม่ต้องมาเปลี่ยนใช้ยาใช้ปุ๋ยใช้ยาของต้นสมภพนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าต้นสมภพใช้ยาของตัวเองนะครับแล้วดีนะครับ 1 2 3 4 ผมใช้เหมือนเดิมตลอดไม่เคยมีเปลี่ยนยาก็ไม่จะต้องไปวิ่งไปหาไปถามร้านยาว่าใช้อะไรอันนี้ไม่ใช่พฤติกรรมที่เหมาะสมสำหรับมืออาชีพนะครับผมฝากไว้นะ ไม่มีถูกไม่มีผิดแต่ฝากไว้ให้ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราทำเป็นเชิงพาณิชย์ทำเป็นอาชีพการเปลี่ยนปุ๋ยเป็นยาอยู่โดยตลอด เขาไม่ทำกันนะครับมืออาชีพเขาไม่ทำกันเพราะว่าการเปลี่ยนปุ๋ยเป็นยาเนี่ยมันเหมือนการทดลองเนาะนะครับการทดลองทีนึงว่าปุ๋ยยาได้ผลไหมก็ใช้เวลาเป็นหลายเดือนนะครับแล้วก็ต้องมีตัวอย่างพอสมควรไม่ใช่ว่ารอบนี้ใช้บังเอิญมันดีเราคิดมันดีก็มันก็ไม่ใช่เนาะนะครับมันต้องมีการทดลองหลายๆรอบใบนะครับแล้วก็มีจำนวนพอสมควรด้วยเพื่อไม่ให้สับสนว่าดีหรือไม่ดีนะครับถ้าเมื่อทดลอง สมมติคุณมีทุเรียน100ต้นเนี่ยคุณทดลอง หมดไหมล่ะสมมติทดลอง100ต้นใช้ไปรอบเดียวคุณคิดว่าดีแล้วคุณว่ามันดีเลยมันก็ไม่ใช่เนาะใช้รอบเดียวเป็นยังไงอากาศเป็นยังไงรอบ2รอบ3รอบ4ต้องมีเวลาเผื่อมีครึ่งปีอะแล้วเปลี่ยนกันอยู่ตลอดโอ้โหจะเทสกันไหวไหมล่ะนะครับแต่ของต้นสมภพผมใช้ตัวเดิมๆอยู่โดยตลอดนะครับอ่ะคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์เห็นภาพนะครับแล้วลงลึกนะครับปุ๋ยยาเนี่ยมันเป็นแค่ กระพีกนิดเดียวอะนะครับแต่เรื่องสภาพอากาศเรื่องรอบใบเป็นหัวใจสำคัญของการปลูกทุเรียนเนาะถ้าคุณเข้าใจอะมันจะเป็นเรื่องของธรรมชาติเรื่องของวงจรของธรรมชาติเนาะไม่ยากนะครับเรียนรู้ได้ แต่ต้องตั้งใจคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครสนใจแนวคิดของต้นสมภพในการทำงานในลักษณะนี้ YouTube เป็นคลิปยาวนะครับช่องดำเฟซ ช่องฟ้านะครับ <laughs> ห้ามพูดชื่อแพลตฟอร์มเนาะก็เรียกได้ว่ามีทุกแพลตฟอร์มไปเจอกันได้นะครับในชื่อของต้นสมภพนะครับ ต้นภาษาไทยก็ได้ต้นสมภพหรือลองต้นสมภพภาษาอังกฤษก็บางแพลตฟอร์มก็ใช้เป็นภาษาอังกฤษเนาะนะครับแล้วก็จำหน้าผมดูที่หน้าเนาะก็ไปตามดูกันคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube และทุกแพลตฟอร์มด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ